นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะจัตตารโธ สติปัฏฐานาจัตตารโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโร สติปัฏฐานาจัตตารโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโร สติปัฏฐานาจัตตารโรอ,อิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโว